วันวินายักจตุรถีและวันนาคปัญจมี คือสองวันมหามงคลที่รวมพลังแห่งฟ้าและพื้นพิภพ วันวินายักจตุรถี วันแห่งการบูชาองค์พระพิฆเนศเทพผู้ขจัดอุปสรรค ผู้คนจะถวายโมทกะ กล้วย มะพร้าว เพื่อขอปัญญาและความร่มเย็น ความสำเร็จและการขจัดอุปสรรคทั้งปวง ใครกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ขอพรกับท่านจะเปิดทางให้ทุกอย่างราบรื่น และวันนาคปัญจมี วันแห่งพญานาค ผู้คุ้มครองธาตุน้ำและผืนดิน สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและโชคลาภ ผู้คนถวายข้าวต้ม กล้วย น้ำนม ดอกไม้ เพื่อขอพรให้ชีวิตสงบร่มเย็น เมื่อสองพลังศักดิ์สิทธิ์มาบรรจบกันในวันนี้ จึงเป็นวันแห่งความสมดุลของสติปัญญากับพลังลี้ลับที่คุ้มครอง ขอองค์พระพิฆเนศและพญานาคประทานพรให้ชีวิตของท่าน ราบรื่น มั่นคง ปลอดภัย เต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญา โชคลาภและอำนาจแห่งบุญ แล้วคุณล่ะ อยากขอพรเรื่องใดกับท่าน ลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ ตั้งจิตให้มั่น แล้วสิ่งที่คุณศรัทธา อาจมาถึงเร็วกว่าที่คิดก็ได้ครับ